ถ้าเป็นกับข้าวแบบแห้งๆก็สะดวกนะคะในการพกพามา บางคนนะคะไม่ได้เตรียมช้อน ใช่ไหมลูกคู่กับส้อม มีช้อนแบบสั้นๆทานกับช้อนส้อม คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ทางปฏิบัติเป็นไงลูกทานสะดวกไหมไม่สะดวกไม่ถูกต้องด้วยแต่วันนี้อนุโลมให้เพราะว่า ขอยืมเพื่อน ใช่ไหมคะ ขอยืมเพื่อนในห้อง เราต้องมีทั้งช้อนและส้อมคู่กันควบคู่กันไป เคี้ยวอย่างสุภาพนะคะ ถ้ามีมีดเคยเห็นเขาทานสเต็กไหมลูก เราถนัดข้างขวามีดมีไว้สำหรับทำอะไร ไว้หั่น ถ้าเป็นสเต็กไก่ก็หั่นเนื้อไก่ใช่ไหมลูก แล้วก็ใช้ ช้อนส้อม ทำไมคะ กดจิ้มไว้นะคะเวลาหั่น นะคะแต่ว่าหลายคนทานเป็น หลายคนนะคะที่ทานแบบผิดวิธีคือช้อนสั้นคู่กับส้อมใช่ไหมลูกวันนี้ครูอนุโลมให้แต่ทางปฏิบัติแล้ว เหมาะสมไหมคะไม่เหมาะสมทานก็ไม่สะดวกด้วยนะคะ อร่อยไหมครับจอน จอนได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากเด็กชายประกรณ์นะคะประกรณ์ก็มีน้ำใจกับเพื่อนห่อมา2กล่องเลยวันนี้ ตอนนี้สอนชัยวันนี้เรียบร้อยขณะที่ทานอาหารนะคะ มีทั้งข้าวผัดข้าวมันไก่ข้าวไข่ดาวข้าวไข่เจียว ข้าวปลาทูทอดเดี๋ยวน่าทานจังเลยคู่กับน้ำพริกนะคะปลาทู แต่หลายคนไม่มีน้ำพริกมาดีแล้วลูกเพราะว่าเราอยู่ในห้องออกอากาศเพราะกลิ่นจะตกค้างอยู่ในห้องนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมเก็บไปให้หมดลูกเศษอาหารต่างๆอย่าทิ้งเอาไว้ในโต๊ะ วันนี้อนุญาตแค่วันเดียวให้หนูรับประทานอาหารในห้องได้เพราะเป็นการฝึกมารยาทในการรับประทานอาหารแต่วันอื่นๆนำมาทานได้ไหมลูกไม่ได้นะคะ วันอื่นต้องเรียนแล้วก็ไปทานที่โรงอาหารนะคะในห้องสำหรับเรียนอย่างเดียวนะคะ ทานให้หมดนะลูกสงสารชาวนาใช่ไหมลูก นอกจากสงสารชาวนาแล้วก็สงสารคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยที่จะเตรียมอาหารมาให้ลูกๆลูกบางคนทานไปนิดเดียวเหลือก็ไปทิ้ง ใช่ไหมคะคุณแม่ต้องซื้อมาทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นไข่เป็นข้าว นะคะ เป็นน้ำมันที่ใช้เป็นแก๊ส เตาแก๊สหรือไฟฟ้าหุงข้าวเนี่ยทุกอย่างสิ้นเปลืองเงินทั้งนั้นเลยเพราะนั้นต้องเห็นคุณค่าของอาหารทุกมื้อ ถ้าเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนหนูก็ต้องทานให้หมดนะคะต้องช่วยโรงเรียน ประหยัด ค่าใช้จ่ายในการทำอาหารโรงเรียนไม่ได้ ทำนาเองด้วยต้องซื้อข้าวให้เด็กๆแต่รัฐบาลอุดหนุนเงินมาให้กับนักเรียนได้ทานอาหารกันฟรีทุกวัน แต่หนูต้องเห็นคุณค่าของอาหารด้วยนะคะอย่าให้เหลือทิ้ง เหลือเศษนิดหน่อยไม่เป็นไรลูกแต่ว่าอย่าให้เหลือมากๆถ้าเหลือมากเป็นมารยาทที่ไม่ดีในการรับประทานอาหาร เมื่อทานเสร็จแล้วก็ให้รวบช้อนนะคะแล้วก็จัดเก็บ ทำความสะอาดบนโต๊ะใต้โต๊ะของเราให้เรียบร้อยด้วย ส่วนใหญ่ก็เตรียมกันมาถูกต้องนะคะช้อนยาวกับส้อมคู่กันนะคะ คุณครูให้เวลาอีก5นาทีนะลูก นะคะให้เวลาอีก5นาที ใครที่ทานปลาระวังก้างด้วยนะลูก ชื่ออะไรทัศน์ลูกกิติทัศน์ใช่ไหมลูก ควรเป็นช้อนยาวใช่ไหมครับวันนี้หนูไม่ได้เตรียมมาเพื่อนให้เขายืมเหรอคะ เตรียมช้อนมาปะคะ เตรียมมาผิด ทานสะดวกไหมลูกพอเตรียมผิดทานสะดวกไหมครับ ไม่สะดวกอ๋อสะดวกเหรอ ไปฝึกใหม่นะครับใช้ช้อน กับส้อมยาวคู่กันนะคะ บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วโอ้โหจอนทำเวลาได้รวดเร็ว <laughs> ประกรณ์ชื่นใจแน่เลยเพราะ ประกรณ์ จอนทานเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ ภาชนะต่างๆนะลูกถ้าที่โรงเรียนไม่สะดวกนะคะหนูเก็บไปล้างที่บ้าน เศษอาหารเดี๋ยวหนูเก็บเทใส่ถุงนะคะ ภาชนะ จะได้ไม่มีเศษอาหารที่มีกลิ่นเหม็นบูดกลับบ้าน นะคะ ถ้าจะล้างไปล้างที่มีน้ำก๊อกที่ไม่ใช่ที่แปรงฟันหรือที่ ดื่มน้ำเย็น นะคะ ไม่อนุญาตให้ไปล้างตรงถังน้ำเย็นเข้าใจไหมคะ ตอนนี้มาดูสิ่งต้องเตรียมสัปดาห์หน้าก่อนนะคะสัปดาห์หน้าขอสไลด์ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมวันพฤหัสที่ 24 กรกฎาคมหัวข้อเรื่องมารยาทในการใช้ห้องเรียนนะคะหัวข้อเรื่องมารยาทในการใช้ห้องเรียนเห็นไหมคะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเราต้องมีมารยาทนะคะ อาจจะไม่ต้องจดก็ได้ลูกเพราะไม่ต้องเตรียมอะไรมานะคะ ค่ะวันนี้เด็กๆนะคะได้รับประทานอาหารอย่างอร่อยใช่ไหมลูกถูกปากเพราะคุณแม่จัดเตรียมมาให้นะคะครูก็หวังว่าให้นักเรียนทุกคนนะคะ นำความรู้ในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่บ้านหรือที่โรงเรียนหรือสังคมนอกบ้านนะคะเราต้องปฏิบัติตนอย่างดีแล้วก็มีมารยาทพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู